นี่บะหมี่บะหมี่ใครครับเนี่ยนะบะหมี่ของพี่นงเขาไงโอ้ย <c oughs> ใครไปซื้อขึ้นเรือนี่เอ <c oughs> เอออร่อยลองทานดูก่อนเอง็งมันชอบทานบะหมี่ไม่ใช่เหรอชอบบะหมี่ชอบทานมากเลย <c oughs> กินทุกวันเลยอะบะหมี่พี่นงนะชายซีมัน <c oughs> ก็อร่อยเหมือนกันเลยแหละแต่ว่าหเข้าสะอาด <c oughs> สะอาดเหมือนกันทุกร้านนั่นแหละบางร้านก็ไม่สะอาดนะคุณนะ <c oughs> เอ๊ะพอจะนึกชื่อออกไหมร้านไหนเนี่ย <pajamas> ร้านข้างทางอะไรเงี้ยทำไมสะอาดอเออพอๆกับร้านโหน่งเลย <c oughs> พูดไปนะเจ้าของเขาได้ยินนะเขาตกปากแตกเลยนะรู้ไหมเมื่อก่อนเมืม่อก่อนเมืม่อก่อนไม่มมสะอาดเดี๋ยวนี้สะอาดแล้วมั้งก็ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยไม่รู้จะพูดยังไงพูดปากเปียกปากแฉะหมดแล้ว อยากกินขนมจีนแม่มาลาที่อยู่ตลาดเท่งปะ่ะใช่ขนมจีนแม่มาลาถ้า,าวันไหนทะเลาะก,กับผัวนะน้ำยาไม่อร่อยอแต่วันไหนดีกับผัวน้ำยานี่พนิ้วเลยอร่อยทุกอย่างไม่อร่อยมาปีกว่าหัวไม่เข้าบ้าน <c oughs> รสชาติเหมือนเดิมละเออหัวมาแล้ว